สวัสดีครับ มาดูรูปแบบที่ สอง กันครับ รูปแบบของการทำ part Obby part ประเภทที่ทำ platform loop ชนิดที่เรียกว่าใช้ Tween Info นะครับ ซึ่ง Tween Info นั้นจะต้องทำการเรียก Tween Service ขึ้นมาก่อน เราตอนนี้ผมมีสคริปต์ขึ้นมาแล้วนะครับ สคริปต์แล้วเราก็ต้องเข้าไป get service ครับ Tween Service ตั้งชื่อมันว่า Tween Service ครับ แล้วเราก็เอาเกมของ Service get Service เรียก Service ขึ้นมาครับ get Service ที่มีชื่อว่า Tween Service นี่นะครับ กดตัว T ใหญ่ก็จะขึ้นมาให้เราใช้ได้เลย ส่วนเจ้า part นี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ part ตัวนี้คือ script parent เฉยๆครับ script parent โอเค เรามี part แล้ว แล้วก็มีระบบ tween แล้วเราก็จะทำการใช้เรียกข้อมูลของ Tween Info นี้ก่อนนะครับ ว่าเราต้องการให้ tween ตัวนี้ทำงานยังไงครับ เราต้องเรียกข้อ Data ของ Tween Info นี้มาก่อน เราจะขึ้นอย่างนี้ก่อนนะ Tween Info new นี่นะครับ เราก็ใส่ Data ลงเข้าไปว่ามันให้มัน Animation นี้มันเคลื่อนไหวยังไง ผมจะทำตัวนี้มาให้ดูนะครับ ว่ามันจะมีกี่บรรทัด เอามาเทียบกันให้ดู ลูกน้ำของมันเนี่ย อันแรกนี้ได้แก่จำนวนเวลาที่ตั้งแต่เริ่มต้นยันจบยันจบ ก็คือ time นะครับ ใส่เวลาเข้าไปกี่วินาทีว่ากันไป easing style เป็นเรื่องของการรูปแบบของ animation ว่ามันจะให้มันวิ่งโค้งหรือเปล่า วิ่งวิ่ง slow หรือวิ่งหน่วงยังไงนะครับ easing style easing direction ทิศทางนะครับ ทิศทางก็คือไปกลับ in out ของมันคำนวณแค่ in out อย่างเดียว ส่วนบรรทัดต่อไปก็เป็น repeat จะให้มีการซ้ำหรือเปล่านะครับ ซ้ำไหม repeat เขาซ้ำเป็นจำนวนที่เท่าไหร่ เบิ้ลนะจำนวนที่ซ้ำคืออยากจะให้มันเบิ้ลกี่ครั้งอะไรเงี้ย animation สามารถที่จะใส่จำนวนลงไปได้ ส่วนอันเนี้ยไปกลับหรือเปล่า จากจำนวนที่ซ้ำแล้วก็ไปกลับหรือเปล่านะครับ ซ้ำไหมไปกลับหรือเปล่า มี delay เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ข้อมูลของมัน เราก็จะให้มันวิ่งอยู่ในระยะเวลา สอง วินะครับ ส่วนต่อไปก็คือขั้นที่เราจะต้องใส่ enum easing นะครับ easing style ก่อนแล้วค่อยใส่ easing direction style เนี่ยอ่าผมจะเปิดให้ดูว่ามีสไตล์อะไรบ้าง นี่นะครับ linear คือแบบธรรมดาสามัญที่สุด ส่วนคุณจะทำแบบโค้งแบบ slow หน่วงยังไง หน่วงย้อนย้อนกลับย้อนหลังอะไรเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดู Data ได้ใน Roblox Document ครับทำโค้งทำ slow in slow out ยังไงนะครับ อย่างนี้ ผมเริ่มจากการใช้ Cubic ก็ได้นะ <laughs> ลอง cubic แล้วก็ easing อีกตัวหนึ่ง enum ก่อน ใส่ enum ไม่งั้นจะไม่มีให้เราเลือก easing direction in out ไปกลับครับ ผมต้องการไปกลับ สมมติทั้งทั้งไปทั้งกลับ สไตล์นี้ก็จะรันทั้งไปทั้งกลับ มันจะเสมอกัน อ่า in out เสร็จแล้วใช่ไหมจำนวนเบิ้ลนะฮะจำนวนที่มันซ้ำ repeat เขาผมจะให้มันไปแค่หนึ่งซ้ำแค่หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าเราทำ loop เนี่ย เราต้องใส่ใส่ตัวเลขอะไรถึงจะ loop จำนวนที่ loop ก็ไปใส่ reverse ไปกลับหรือเปล่า เราต้องการให้มันไปกลับเราใช้ true นะครับ ไปกลับหรือเปล่า delay เท่าไหร่ ไม่ต้องมี delay หรือจะใส่ก็ได้นะใส่ wait ทีหลังก็ได้ delay เหมือนกัน ต่อไปเรามาใส่พอได้พอได้ info ข้อมูลของมันแล้ว เราก็ทำให้มัน play ครับ สั่งให้มัน play ด้วยการเรียก path มา tween info tween เท่ากับ tween service create วิธีการใส่ create เขาจะบอกไว้เลยนะว่าเราต้องใส่อะไรบ้าง ใส่ path นั้น ใส่ข้อมูลใส่ข้อมูลลงไป แล้วก็สุดท้ายคือให้ใส่ทิศทางหรือว่า go นะฮะ อันนี้จะดูงงๆนิดหน่อย ให้ใส่ blanket อะไรเยอะแยะเลยหมดก่อนอื่นเราใส่ path ก่อน path path แล้วใส่ tween เข้าไปนะครับ tween info ใส่ข้อมูลลงไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ blanket ที่เป็นข้อมูลทิศทางนะครับ ทิศทางที่เราจะต้องการให้เจ้า tween นี้เดินทางไป ทิศทางนั้นก็คือเริ่มต้นจากการสั่ง C-frame ของ path นั้นๆ C-frame นี้เท่ากับ C-frame path C-frame แล้วเราก็ใส่ความเร็วให้มันครับ C-frame อันนี้คือทิศทางนะครับ ระยะทางของมันคือแกน z ศูนย์ ศูนย์ นี่ฮะ ไปข้างหน้าลบยี่สิบ เสร็จแล้วเราก็สั่ง play ครับ Tween ก่อน ยังไม่ได้ใส่ให้ tween play เลยนะฮะ tween play เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ที่ได้ก่อนครับ เป็นยังไงบ้างเนอะ นี่ไง cubic อันนี้คือ cubic หนึ่งครั้งเองเห็นไหม หนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราลองใส่ wait ดักดูนะครับ wait ก็คือหลังจากตรงนี้ข้อมูลนี้มันผ่านไปเนี่ย สองวิมันถึงจะ play ทีนี้เนี่ยเอามาดูที่ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้มันเป็นแบบ loop in out ใช่ไหมผมจะลองทำ out อย่างเดียวนะฮะ out นี่ เดี๋ยวสังเกตตอน out นะฮะ มันจะ speed มันจะมี speed แต่ถ้าการทำ loop อะจะต้องเป็น in out ครับ in out loop ที่ ไปกลับเท่ากัน ส่วนเจ้านี่นะครับ เมื่อพอเราใส่จำนวนเข้าไปอย่างเช่นให้มัน แอนิเมชันสามครั้ง เราก็ใส่ตัวเลขเข้าไป อีกครั้งหนึ่ง โอเค จบไหม อ่าครบครับ พอดี เราก็ใส่จำนวนครั้งลงไปว่าให้มันสั่งให้มัน loop กี่ครั้งนะครับ ทีนี้เนี่ยมันถ้าเกิดจะ infinity มันเนี่ย เราจะต้องสั่งอย่างนี้ครับ ติดลบเข้าไปแล้วก็ นะฮะ ซ้ำหรือไม่นะครับ จำนวนที่ซ้ำลบหนึ่งแล้วก็ซ้ำ true พอสั่งไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือระยะ พอสั่งไปแบบนี้ปุ๊บ มันจะทำการไปกลับแบบ ทุก ระยะ ยี่สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ไปกลับไปเรื่อยๆ ที่ค่อนข้างจะ smooth นิดนึง ถ้าเกิดผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ รูปแบบของ Easy Style เป็น back ดูนะ ลองเป็น back ดูนะครับ มันจะ ถอยหลังกลับนิดนึง อ่าฮะ มันจะมีอาการ ถอยนิดนึงก่อนที่จะพุ่งออกไปนะ เหมือนว่ามันจะเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เรา มีมีที่สำหรับยืนนิดนึงอ่ะ <laughs> ก่อนไป อะไรอย่างงี้นะ เออ เดี๋ยวนะ แต่ทีเนี้ยแพลตฟอร์มเรายืนไม่ได้เห็นไหม เรียกอ่าเรียก run service มานะครับ เกม get service run service หลังจาก connect ไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าจำนวนที่เราต้องใส่นะครับ มันจะมีลักษณะของ time แล้วก็ delta time นะครับ ตำแหน่งของมันนะฮะ path position delta position เราต้องทำ last position ก่อน local last current position ได้เท่ากับ path dot position ทีนี้เราก็ทำ last local last position เหมือนกันครับ นี่ local นะครับ last position กับ current position ใส่เป็น variable เสร็จแล้วเราก็ใส่ delta เข้าไป Assembly linear velocity เท่ากับ velocity last position โอเค ได้ดังนี้แล้วนะครับ พอใส่ Run Service เข้าไปแล้ว โอเคครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเกิดในการเดินเป็นแพลตฟอร์มได้นะครับ ซึ่งมันอาจจะ เป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการอีกถัดไปนะครับ